สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 มกราคม 2566 สำหรับในครั้งที่ 20 นะคะ ทีมงานได้พบข่าวของกระทรวงการคลังนะคะ เป็นกฎกระทรวงลงวันที่ 6 มกราคม 2566 เป็นเรื่องการควบคุมการขนส่งของที่อยู่ในอารักขาศุลกากร พ.ศ. 2566 ซึ่งจะบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 90 วันนับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งกฎกระทรวงอันนี้นะคะ ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 18 มกราคม 2566 นะคะ ในเรื่องนี้ทีมงานจึงขอนำกฎกระทรวงอันนี้นะคะ มาทำเป็นย่อยประกาศ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนย้ายของเพื่อการควบคุมทางศุลกากรเนี่ยนะคะ มีที่มากันอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปบังคับใช้ 90 วันนับแต่วันที่ 18 มกราคม 2566 ซึ่งก็นับดูแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มใช้ในวันที่ 18 เมษายน 2566 สำหรับก่อน 18 เมษายน 2566 คือณเวลาปัจจุบันนะคะ และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ กรมศุลกากรได้ออกประกาศเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายของนะคะ จากที่ต่างๆ เพื่อการควบคุมทางศุลกากรนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในประกาศต่างๆ เช่น ในเรื่องของประกาศที่เกี่ยวข้องกับของผ่านแดน ในเรื่องของประกาศที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายของจากท่าหรือที่ที่นำเข้าไปยัง ICD นะคะ ในเรื่องของการมัดลวดไปตรวจปล่อยที่คลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร เขตประกอบการเสรี รวมไปถึงการมัดลวดสำหรับของที่ตรวจปล่อยแล้ว ที่จะขนย้ายไปยังคลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากร หรือเขตประกอบการเสรีก็ตามนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยค่ะ ในเวลานี้กรมศุลกากรใช้วิธีการมัดลวดประทับดวงตาตะกั่วหรือเป็นแถบเหล็ก RTC นะคะ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่าย เป็นค่าดวงตาตะกั่วหรือค่าแถบเหล็ก RTC นะคะ ตามที่อธิบดีกำหนด หรือ ศุลกากรเองก็เคยนำเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้ในการควบคุมเช่นเรื่องของ RFID seal นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออก ที่ประสงค์จะใช้ซีลดังกล่าวเนี่ยนะคะก็มาทำความตกลงกับกรมศุลกากร นำซีลนั้นนะคะมาขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรนะคะเพื่อที่จะ เข้าสู่ระบบการสร้างระบบเชื่อมโยงกับกรมศุลกากรนะคะ นี่คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแต่พอมาวันนี้นะคะกรมศุลกากรโดยกระทรวงการคลัง ออกเป็นกฎกระทรวงนะคะเรามาดูกันว่าในกฎกระทรวงซึ่งจะบังคับใช้ในวันที่ 18 เมษายน 2566 เนี่ยค่ะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ในหลักการก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมการขนย้ายของที่อยู่ในอารักขาศุลกากรเพื่อประโยชน์ในการควบคุมติดตามตรวจสอบการขนย้ายเพื่อป้องกันการลักลอบหรือหลีกเลี่ยงอากรศุลกากรซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันและจะต่อเนื่องไปถึงวันที่ที่จะบังคับใช้ตั้งแต่ 18 เมษายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ ในกฎกระทรวงก็มีการออกประกาศว่าจะมีการควบคุมด้วยอุปกรณ์เฉพาะหรือด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นรูปแบบอะไรนะคะ โดยเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยค่ะผู้ให้บริการจะเป็นผู้จัดหาและรับค่าตอบแทนจากผู้ใช้บริการนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะมาให้บริการก็ต้องให้ กรมศุลกากรนะคะสามารถเข้าไป ติดตามเชื่อมโยงกับระบบของศุลกากรได้ อันนี้ก็ต้องดูประกาศของท่านอธิบดีต่อไปนะคะว่า ผู้ให้บริการท่านใดจะมาเป็นผู้จัดหาและรับค่าตอบแทนในเรื่องนี้ สำหรับอุปกรณ์เฉพาะ ก็คงจะมีลักษณะแบบเดิมนะคะก็คือการมัดลวดแล้วก็แถบเหล็ก หรือวิธีอื่นๆตามที่อธิบดีกรมศุลกากรกำหนดและก็ปฏิบัติตามที่อธิบดีกำหนด ซึ่งไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์เฉพาะหรือจะด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลก็ตามนะคะก็จะมีค่าบริการ โดยให้อธิบดีกรมศุลกากรเป็นผู้ประกาศค่าบริการ และก็ให้อำนาจอธิบดีกรมศุลกากรที่จะสามารถลดหรือยกเว้นค่าบริการได้หากมีเหตุสมควร ก็หมายความว่ากฎกระทรวงนี้จะบังคับใช้ได้ก็ต้องมีประกาศของอธิบดีในเรื่องนี้ด้วยนะคะ อันต่อมาก็อธิบายถึงเรื่องของในอารักขาที่ต้องควบคุมการขนย้าย ก็ได้แก่ของผ่านแดน ของขนย้ายจากท่าหรือที่กับโรงพักสินค้าที่อธิบดีประกาศกำหนด ของที่ขนส่งไปยังคลังสินค้าทัณฑ์บนเขตปลอดอากรเขตประกอบการเสรี หรือของที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรใดๆที่อธิบดีประกาศกำหนด รวมไปถึงของที่ขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ และที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องที่อธิบดีกรมศุลกากรนะคะสามารถออกประกาศว่าจะให้ของใดก็ตามที่อยู่ในอารักขาที่เห็นว่าต้องควบคุมการขนย้ายเข้าสู่กระบวนการตามกฎกระทรวงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่จะต้องรอ ใน 90 วันที่จะถึงเนี่ยนะคะก็จะต้องมีประกาศของอธิบดีกรมศุลกากรออกมาในเรื่องต่างๆเหล่านี้จึงจะสามารถดำเนินการได้ให้เป็นไปตามนโยบายของกฎกระทรวง อันนี้ก็เอามาแจ้งให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามประกาศของอธิบดีต่อไปนะคะ สำหรับในเรื่องของยำข่าวนะคะทีมงานก็ขอนำเสนอเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ เพื่อให้สมาชิกเนี่ยค่ะได้รับทราบและก็เตรียมตัวว่าในอนาคตข้างหน้าสหภาพยุโรปเนี่ยนะคะกำลังเตรียมยกร่างกฎหมายห้ามนำเข้าสินค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายป่า นะคะ หากจะนำเข้าไปในสหภาพยุโรปเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าสหภาพยุโรปเห็นว่า ของที่นำเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำลายป่าของนั้นจะถูกห้ามนำเข้า เบื้องต้นเนี่ยค่ะ สหภาพยุโรปมองสินค้าไว้7กลุ่มด้วยกันนะคะคือ วัวและผลิตภัณฑ์ ไม้และผลิตภัณฑ์กระดาษตีพิมพ์ ปาล์มน้ำมันและอนุพันธ์ของปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองกาแฟโกโก้ยางพาราและผลิตภัณฑ์ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะจริงๆแล้วก็คงมีการพูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะจนถึงขั้นเตรียมการยกร่างเนี่ยนะคะ รัฐบาลไทยเองก็มีส่วนเข้าไปเจรจาและก็เตรียมความพร้อมนะคะที่จะให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะให้คำรับรองว่าเจ้าผลิตภัณฑ์7ประเภทสินค้านั้นๆเนี่ยนะคะไม่ได้มีการใช้ที่ดินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายป่านะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ พวกเราสมาชิกก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะต้องมีเอกสารอะไรอย่างไรเพื่อที่จะสนับสนุนการส่งออกสินค้า7ประเภทนี้ ยำข่าว2เรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ โดยมีการออกประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดคุณสมบัติของผู้มีหน้าที่ประจำการสถานที่ที่ได้รับอนุญาต ผลิตหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ว่าคุณสมบัติของคนเหล่านี้ค่ะจะต้องมีวุฒิอะไรบ้างนะคะ ก็ เป็นเรื่องที่จริงๆก็ไกลตัวเรานะคะแต่ยกขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่า ตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรวันนี้นะคะรัฐบาลให้ความสนใจ เรื่องที่2นะคะเป็นประกาศของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นการกำหนดแบบรายงานต่างๆเพื่อควบคุมติดตามการใช้สมุนไพรควบคุม ก็คือกัญชานี่เองนะคะณเวลานี้จะต้องมีใครที่เกี่ยวข้องกับ การนำกัญชาไปใช้ประโยชน์จะต้องมีแบบรายงานต่างๆ ที่เป็นไปตามประกาศของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับทราบกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ประเภทนี้รัฐบาลกำลังให้ความสนใจนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ